โพสต์รูปคู่กับลูกสาว ทิม พิธา เคลื่อนไหวกลางไอจีเบาๆโพสต์รูปคู่กับลูกสาว น้องพิพิม หลังมีดราม่าคนโยง ต่ายชุติมาแอฟทักษอร จากกรณีทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมีคำสั่ง จากศาลรัฐธรรมนูญให้ทิม พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ทางด้านทิม พิธาขอไปพักผ่อนกับลูกสาวน้องพิมหลังต้องทำงานอย่างหนักมาเป็นเวลานานจนแทบไม่มีเวลาให้ลูกสาว และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านเพจดังอย่างเจ๊มอย 108 ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนากลาง Facebook เอาไว้ว่าเอาการบ้านอีกไหม หรือจะพักมีเรื่องของอีโมจิรูปแอปเปิลอีโมรูปกระต่าย จนทำเอาเป็นปริศนาโยงไปถึงแอฟทักษอรและต่าย ชุติมา เข้าไปส่องในสตอรี่อินสตาแกรมต่ายชุติมาโพสต์รูปภาพแอปเปิลกลางดึกโดนกัดข้างหนึ่งแต่ภาพที่เห็นสะท้อนในกระจกกลับเป็นลูกแอปเปิลที่สวยงามไม่มีรอยโดยกัดพร้อมข้อความในรูปว่า online isn't real ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ในโลกออนไลน์ที่เห็นไม่ใช่เรื่องจริง ทำเอาตีความกันไปต่างๆ นานา ล่าสุดชาวเน็ตจับสังเกตสตอรี่ทิม พิธาโพสต์กับลูกสาวน้องพิพิม พร้อมโทนสีขาวดำและใส่เพลง Save Room หลังมีการโยงดราม่าต่ายชุติมาแอฟทักษอรซึ่งอาจจะหมายความว่าทิม พิธาไม่ได้สนใจดราม่าใดๆนั้นเองจ้า